ขอท่านเก่งครับตอนนี้อย hey, ู่ที่ไหนแล้วครับท่านครับทามแต่กูสานเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านอะไรหน่อยอ่าอะไรไม่เล่ตอนกอนก่อนถามๆจันจังเกอร์จันกล้องถึงไหนแล้วครับตอนนี้ตอนนี้เราก็ถึงทำไมเจ็บนะครับกําลังจะหรือว่าพอเยอะก๊อฟมอครับผมจันจันเกอร์รู้สึกไงครับท่านครับเหนียวมันเลยครับผมอยากกลับผมอยากกลับไปอาบน้ำมากตอนนี้ผมรู้สึกง่วงนอนมาเลยครับ วันนี้ผมจะทำงานใหม่ไหมเนี่ยผมลืมไปว่าบากเก่งับบักเตงอาบน้ำแม่งเอ้ยกูเลือโอ้ยไม่พาดเลยคูคนอื่นไม่อาบน้ำเหมือนกันแหละจัดกูอาบน้ะมึงเฮ้ถ่ายสาวกันเฮ้ยใครเลยคนข้างหลังาังงหรอเฮ้ยเฮ้ยมึงทไมใอยู่ท่นั่เยถ่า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 ยเซ็ตสองคนไปไปเฮ้ยถ่ายร่าถ่ายาโอ้ยถ่ายเอ้น่ารักมึงเน่ารกมือหันไปดีดี เขามึงอเขาหน่ยร้าวชีรเชื่ออะไรครับเชื่ออะไรครับมึง่เปิดขาไมโอยมึงเปิดเนี่ยครับระหว่างที่รอรถเราก็มีวิวดีๆมาให้ชมกันนะครับบันไดเลยบรยายต่อทุกคนเป็นแมนเลยใครที่เป็นน่ารักมากครับ อ่าถ่ายขาครับถ่ายขาเฮ้ยเบเต้ครับายบเต้นี่ครับเออหมอมได้จริงบ้าหฮ้ยติมอเฮ้ยตาขับรถไปห้ามมองเฮ้ยเ็ดเป็ดเออไปทะเบียนจำทะเบียนไว้ ครับระหว่างที่ข้ามถนนมาก็ารถสัญจรมากมายนะครับเนี่ยตั้งหนอเขาเนี่ยไปทั้งหนวะเนี่ย,ยครับนั่นที่นั่งที่กระโจมกันกระเฮียนน <c oughs> ี่ทรงเทก็มีนะครับถ <c oughs> ้าจะใส่นี้ผมว่าแนะนำว่าอย่าใส่เลยนะครับ <c oughs> ข้อละสองแสนต่อเดียวต่อใต้หลังตัน

เป็นพฤติกรรมของคนหน้ามอกระกับเดีย